ย้อนกลับไปเมื่อวาน เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ใช่ค่ะ
ดี เอส ไอ ได้เรียก สอง บอสวงการฟุตบอล และอีก สี่ บิ๊กวงการตำรวจไปสอบปากคำในชั้นต้นยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการ
อืม
แต่เป็นการเรียกไปสอบปากคำเพราะมีชื่ออีลุงตงนางอยู่กับเว็บพนันออนไลน์
โอ้
ยังไม่ถึงขั้นตั้งข้อกล่าวหานะ
อ๋อ เรียกไปเฉยๆ
สองบอสวงการฟุตบอลประกอบด้วยบอสตาลบอสตาลชื่อจริงๆก็คือพงศิริถาราชวงศ์ศึกเป็นประธานสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์
อืม เออ
อีกหนึ่งบอสเขาเรียกกันในยุทธจักรว่าบอสต้น
บอต้น อืม
เป็นประธานสโมสรฟุตบอล
พิษณุโลกเอฟซี
พิษณุโลกเอฟซี
อืม
ชื่อเป็นทางการก็คือ
สิริพงษ์ฐานราชวงศ์ศึกค่ะ
เขาเป็นพี่น้อง
อืม
ใครพี่ใครน้องไม่แน่ใจ
ชื่อคล้ายๆกันเลย พงศิริสิริพงษ์อืม
บอสตาล น่าจะเป็นน่าจะเป็นพี่บอสต้นน่าจะเป็นน้อง
ค่ะ
ทั้งพี่ทั้งน้องเป็นประธานสโมสรฟุตบอลแต่คนละสโมสร
ใช่ ลำพูนกับพิษณุโลก
ถูก
อืม
พงศิริหรือบอสตาลสิริพงศ์ก็คือบอสต้นโอเคเรียกไปสอบปากคำเพราะพบเส้นเงินที่รุงตุงนังอยู่กับไอ้เรื่องเครือข่ายเว็บพนัน
ค่ะ อืม พัวพัน พนันออนไลน์
ขณะเดียวกันยังมีตำรวจอีกประมาณสี่นายด้วยกันนะ
อืม
เริ่มจากร้อยตำรวจเอกณัฐศักดิทัศน์พงศ์พิพัฒราภาคิน
อืม
คนที่สองก็คือพันตำรวจตรีปพินวิทย์รอดบางอย่างทำไมผมเรียกนายตำรวจทั้งสองนายนี้ว่าบิ๊ก
อืม อืม ทำไมอ่ะ
ตัวเขาตำแหน่งดูไม่บิ๊กใช่ไหมแต่พ่อเขาใหญ่
อ๋อ
ปพินวิทย์นี่เป็นลูกของพลตำรวจโทจิตติรอดบางยาง
อ้าว อืม
คนคนหาพระเครื่องให้กับลุงตู่นี่แหละ <laughs> ก็ก็ส่วนณัฐศักดิ์ดิทัศน์
เออ
เป็นลูกชายของอดีตผู้การน่าจะผู้การปราจีนหรือสระแก้วเนี่ยเป็นเพื่อนนรตรุ่นเดียวกันกับพลตำรวจโทจิตติรอดบางยาง
อืม อ๋อ อ๋อพ่อบิ๊กไง
โอเคนะ
พ่อบิ๊ก ลูกก็เลยเป็นลูกบิ๊กไง
โอเคนะ
อืม
ยังมีบิ๊กตำรวจอีกสองนาย
อืม
อีกนายหนึ่งนั้น
ยศ
ยศพันตำรวจเอกขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ
และอีกนายยศ
พันตำรวจเอกไม่ขอเอ่ยชื่อ
ค่ะ
ประธานโทษถูกสอบเรื่องเว็บพนันออนไลน์รู้ไหมพันตำรวจเอกคนนี้ทำงานที่ไหน
อืม ที่ไหน
ตำรวจไซเบอร์
อ้าว
<laughs> ตำรวจไซเบอร์
และอีกคนหนึ่งอ่ะ
อีกหนึ่งนั้นพลตำรวจตรีจุดจุดจุด
อืม อืม ทำงานที่ไหน
เป็นรองผู้บัญชาการจุดจุดจุด
อืม
มันดีนะคำถามก็คือคำถามก็คือสองบอสฟุตบอลกับอีกสี่บิ๊กตำรวจที่ถูกเรียกสอบปากคำ
เมื่อวานนี้โดย
โดยดี
ดี เอสไออ่ะ
เอส ไอโดย ดี เอส ไอ นั้น
ค่ะ
เออมันสืบเนื่องจากอะไรมันสืบเนื่องจากอะไรก็ต้องบอกว่าก็ต้องบอกว่ามันสืบเนื่องจากคดีพิเศษหมายเลข แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคดีที่ว่ากันด้วยเรื่อง
ฟอกเงินใช่ไหม
ฟอกเงิน
เว็บพนันออนไลน์
เว็บพนันออนไลน์
ค่ะ อืม
ทีนี้ทีนี้คำถามก็คือมันก็มีที่มาจริงๆบุคคลทั้งหลายทั้งปวงที่ที่ผมเอ่ยๆกันไปนั้นนะครับ
เออมันต้องมีต้นเรื่องอ่ะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ได้ถูกดำเนินคดีว่ากันด้วยเรื่องฟอกเงินเว็บพนันนะ
อืม เขาโดนอะไรอ่ะ
คดีค้ายาเสพติด
ที่เขาโดนก่อนหน้า อ๋อ โดนแค่ค้ายาไม่โดนฟอกเงิน
ค้ายานี่ก็หนักแล้วนะ
<laughs> ก็ยังไม่โดนฟอกเงินไง
แค่ค้ายา
โดนค้ายาไง
ก็หนักแล้วนะ
อืม
คือคือคือไอ้คดีค้ายานะมันก็คือคดีพิเศษเลขที่ หกสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แล้วมันยังไง
สมัยนั้นนะสมัยนั้นนะประเดิมด้วยเจ็ดผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็บานปลายแล้วก็แตกปลายกันไปเรื่อยๆ
แล้วยังไงคดีนั้นเออ ค่ะ แล้วยังไงอืม
เอ่อ ไปดูเครือข่ายของผู้ที่ถูกกล่าวหาในคดีพิเศษเลขที่ หกสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สักนิดไหมครับ
อ่ะ ไปดู มีเป็นเครือข่ายโยงใย
เห็นข้างบนใช่ไหมครับเห็นข้างบนก็คือคดีพิเศษที่ หกสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถัดลงมาบรรทัดที่สองก็คือกรณีการสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีตัวเลขเยอะแยะกันไปหมดแล้วก็จะมีตัวบุคคลเยอะแยะกันหมดประมาณกลมๆก็คือ
ยาเสพติด เครือข่ายโยงใย บุคคล
เจ็ดแปด คนนั่นแหละ
ตัวเลขนี่เส้นเงินใช่ไหม
เส้นเงิน
มันเป็นเส้นเงินชัดๆ โอนจากใครไปใครอะไรอย่างไรธุรกรรมมันชัดไง
รู้สึกว่าเราได้พรางชื่อไปแล้วใช่ไหมครับเราได้พรางหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขบัตรประชาชนกันแล้วนะโอเคโอเคเอากันอย่างนี้ใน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 เครือข่ายที่เรานำขึ้นจอเป็นเครือข่ายผู้ถูกกล่าวหาตามคดีพิเศษที่ หกสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลอยู่สองคนที่เราล้อมกรอบสีแดง
อ่า
ล้อมกรอบสีแดงตรงกลางตรงกลางสิริพงษ์ถาราชวงศ์ศึก
อืม
ด้านบนขวามือก็คือพงศิริถาราชวงศ์ศึกอันนี้ชัดเจนแล้วนะ
อ่ะ อันนี้เห็นชัดละเห็นชัดละ อ่ะ ถ้าทำแบบนี้จะเห็นชัดว่าคนไหนสิริพงษ์คนไหนพงศิริ
อันนี้ชัดเจนแล้วนะ ทีนี้ทีนี้ทีนี้เมื่อดี เอส ไอ สรุปสำนวนส่งไปที่อัยการ
ค่ะ
อัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องทุกคนเลย
อ้าว
แต่อัยการสูงสุด ได้ให้คำแนะนำ ดี เอส ไอ ว่า
ให้ไปดูเพิ่ม
จากพยานหลักฐานจากพยานหลักฐาน
อืม
ประกอบที่ส่งเข้ามาให้พิจารณานั้น มันบ่งชี้ว่าน่าจะมีความเกี่ยวพันกับการฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์
เออ ก็เลยเป็นที่มา
ไม่ฟ้องไม่ฟ้องในส่วนคดีค้ายาก็จริง
ค่ะแต่
แต่ไปเจอหลักฐานซึ่งบ่งชี้ว่าน่าจะพันกับเงินจากเว็บพนันดังนั้นแนะให้
พนันออนไลน์ใช่ ไปขยายผลดูต่อ
เปิดเป็นคดีใหม่
อืม
จากคดีพิเศษ หกสิบทับหกสาม จึง
กลายมาเป็น
แปลสภาพเป็นคดีพิเศษที่ แปดทับหกหก ก็คือฟอกเงินจากเว็บพนัน
เออ ค่ะ
ฟอกเงินจากเว็บพนัน
อืม
ไปดูเครือข่ายเว็บพนันเครือข่ายนี้กันสักนิดไหมครับ
อืม
เครือข่ายนี้ประกอบด้วยสามเครือข่าย
ค่ะ
ชื่อคือคือ ทุกเครือข่ายเว็บพนันเนี่ยเขาจะมีเว็บหลักแล้วก็จะมีเว็บย่อยๆคล้ายๆมันเหมือนกับระบบแฟรนไชส์ไง
อ๋อ เยอะแยะอะเว็บย่อยเยอะอะ ใช่ เหมือนมันจะมีแบบเหมือน
มันจะมี
ข่ายโยงใยไปเยอะ
มันจะมี master franchise
ใช่มี
แล้วก็มีเว็บย่อยๆใต้เครือข่ายไปเยอะ
ใช่
ต่อไปนี้คือสามเว็บหลักสามเครือข่ายเว็บพนัน
อืม
เครือข่ายที่หนึ่ง
เบ็ด
Bet Left
เบ็ดเลิฟ เบ็ดเลิฟ
เครือข่ายที่สอง
ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง
เครือข่ายที่สามออกเสียงอย่างไรดี Act
แอคเบ็ด
Act Bet
อืม เอเคบีอีที
คราวนี้คราวนี้ไปดูข้อมูลในแฟ้มของ ดี เอส ไอ ยังไม่ถึงขั้น ตั้งข้อกล่าวหาไปแล้วหรือยังประเดี๋ยวเราจะถามกันนะ
ค่ะ
แล้วคนที่หนึ่งก็คือ
แต่คนเกี่ยวข้อง
คนที่หนึ่งก็คือบอสตาน
นี่เลยบอสตาล คนที่สองบอสต้น
คนที่สาม
อืม คนที่สามชื่อกรกฎพลพานุมาตร
คนที่สี่
กันชนกริมจริยากุล
คนที่ห้าพันตำรวจเอกจุดจุดจุดคนที่หก
พลตำรวจตรีจุดจุดจุดอืม
พลตำรวจตรีจุดจุดจุด โอเค
ค่ะ
นะแล้วก็ยังมีบุคคลอีกสองคนก็คือร้อยตำรวจร้อยตำรวจเอกณัฐศักดิ์ดิทัศน์และพันตำรวจตรีประพินวิทย์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นแค่ผู้ถูกเรียกตัวมาสอบนะ
ใช่ค่ะ เรียกมาสอบข้อมูลต่างๆ
เราจะต่อสายไปที่ผอ.เคฮะ
ค่ะ ผอ.พงศธรอินอำนวยนะคะ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกองคดียาเสพติดนะคะ จาก ดี เอส ไอ นะคะ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะคุยกับผอ.เค
เขาเรียกกันว่าผอ.เค
ใช่ค่ะ ผอ.เคนะคะ ว่าเมื่อวานมีการเรียกมาสอบแล้วได้ข้อมูลอะไรอย่างไร ความเชื่อมโยงอะไรต่างๆ ไปถึงไหน
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ต่อสายไปที่ผอ.เคค่ะ ผอ.พงศธร
โอเค
อืม
อือหือ
ไปกันที่ผอ.พงศธรอินอำนวย ผู้อำนวยการกองกองคดียาเสพติดจาก ดี เอส ไอ สวัสดีค่ะ ผอ.เคค่ะ
สวัสดีครับผอเคฮะ
สวัสดี ครับ สวัสดีพี่อมรรัตน์พี่ดนัยครับผม
ค่ะ
ครับครับผอเคถามนิดหนึ่งผมเรียงข้อมูลพื้นฐานให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
ผมจะไฮไลท์เลยดีกว่า ในส่วนคดีพิเศษเลขที่ แปดทับสองพันห้า ร้อยหกสิบหก ว่ากันด้วยเรื่องฟอกเงินจากเว็บพนันออนไลน์ ผู้เกี่ยวข้องหลักมีทั้งหมดหกหรือแปดคนด้วยกันครับ
ครับ ผู้ต้องหาที่ที่เป็นผู้ต้องหาเดิมในคดีเดิมเนี่ยเจ็ดรายฮะเป็นเป็นเป็นพื้นก่อน
เป็นพื้นก่อน
อ๋อคดีเดิมเจ็ดรายอืม
แต่ว่าในคดีเนี้ยในคดีเนี้ยจะเพิ่มอีกกี่คนเนี่ยต้องแล้วแต่การสอบสวนครับ
โอเค
ยังระบุจำนวนไม่ได้ครับว่าจะมีแค่นั้นหรือเปล่า
โอเค โอเค เจ็ดผู้ต้องหาในคดีเดิมค้ายาเสพติดเลขที่ หกสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ทับสองห้าหกสาม
อันนั้นยืนพื้นยกยกทั้ง
ครับ
ยกทั้งชุดเลยใช่ไหมมาอยู่ในคดีนี้
ยกทั้งชุดมาเป็นผู้ต้องหาในคดีใหม่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ อ่าจะอาจบางรายอาจจะยังไม่ใช่ผู้ต้องหาฮะบางรายยังยังบัญชีม้าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะว่า
โอเค
พื้นเดิมเนี่ยที่เขาทำคดีหกสิบเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดที่จับได้ที่สภ.บ้านดู่ครับ
โอเค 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 โอเค
อืม
โอเค ในเบื้องต้นมีอยู่เจ็ด เจ็ดที่ยกมาเรียกว่าผู้ต้องหาในเรื่องของการฟอกเงินเว็บพนันได้แล้วหรือยังหรือผู้ถูกกล่าวหาเฉยๆ
อ่าตอนนี้เขาเป็นพยานครับท่านตอนที่ผมเรียกมาสอบในคดีหกเนี่ยเป็นพยานเพื่อให้ยืนยันว่าคุณจะให้การตามคำให้การเดิมที่ให้ไว้ในคดีหกสิบไหม
โอเค
อ๋อ
แล้วเรา
โอ
ตอนนี้เป็น
ก็จะเอามา
เค
พยาน
ให้มันดูสอดคล้องกับพยานหลักฐานใหม่ที่เราสอบสวนอยู่ในคดี
โอเค โอเคถ้าฉะนั้นผมกราบเรียนนะฮะ บอสตานคุณพงศิริคนนี้เราเรียกสอบเมื่อวานในฐานะพยานไว้ก่อนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่สองบอสต้นคุณสิริพงษ์นี่ก็ถูกเรียกมาสอบในฐานะพยานไว้ก่อนถูกต้องนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่เข้ามากันทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
มาทั้งคู่ครับมาพร้อมกันเลยครับ
คนที่สามกรกฎพลพานุมาตรคนนี้ก็ถูกเรียกสอบในฐานะพยานไว้ก่อนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อวานมาไหมฮะ
มาครับมาครับทุกคนมาในฐานะพยานหมดครับ
คุณกันชนกลิ้มจริยากุลคนนี้ก็เรียกสอบใน ฐานะพยานไว้ก่อนก็มาเช่นกันนะครับ
มาครับมาครับ
พันตำรวจเอกจุดจุดจุดมาไหมครับเมื่อวาน
ยังครับยังครับมีตำรวจสองท่านที่เป็นตำรวจอยู่พื้นที่ภาคตะวันออกที่เป็นข่าวอยู่ก่อนหน้านี้นะขอเลื่อนไปเป็นวันจันทร์ทั้งคู่ครับเพราะว่าติดโควิด
ถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นผมก็ถามเลยร้อยตำรวจเอกณัฐศักดิ์ดิทัศน์กับพันตำรวจตรีประพินวิทย์สองนายนี้ขอเลื่อนไปเป็นวันที่เท่าไหร่นะฮะ
วันจันทร์ไหมฮะวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าครับ
เป็นวันจันทร์เท่ากับ สี่พลเรือนบวกด้วยสองตำรวจมันก็เป็นหกแล้วคนที่เจ็ดแล้วฮะ
คนที่เจ็ดในอ๋อเดี๋ยวนะฮะสองตำรวจสองท่านเนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องหาในคดีแรกไม่ใช่ผู้ต้องหาในคดี หกสิบ
โอเค
ไม่ได้อยู่ในเจ็ดรายแรกอืม
ผู้ต้องหาคดีหกสิบเนี่ยเป็นชบาเป็น
โอเค
อืม
ชบาแล้วก็มีนิรันดร์มีอีกหลายคนนะรวมเจ็ดคนแ
โอเคชบา
อืม
ต่
นิรันดร์หนีใช่ไหมฮะนิรันดร์หนีนี่
ครับ
นิรันดร์นี่หนีใช่ไหม
นิรันดร์นี่หนีตั้งแต่คดีแรกแล้วครับ
หนีตั้งแต่แรกแล้วนิรันดร์
โอเคชบาหนีไหมฮะ
ครับอะไรนะครับ
เออชบาหนีไหมครับ
ชบาไม่หนีฮะชบาสอบแล้วฮะมาชบามาให้การแล้ว
เพราะมา
ชบามา
ครับมาให้การในคดี
เมื่อวานเช่นกัน
แล้วอืม
ที่สองแล้วครับ
มาเมื่อวานเช่นกัน มาเมื่อวานเช่นกันส่วนร้อยตำรวจเอกณัฐศักดิ์ดิทัศน์กับพันตำรวจตรีประพินวิทย์เขาขอเลื่อนเป็นวันที่เท่าไหร่นะฮะทวนอีกทีนะฮะ
ครับ วันที่ยี่สิบเก้าครับวันจันทร์หน้าเนี่ยครับ
นัดวันจันทร์นี้
ยี่สิบเก้า
อืม
พฤษภานะครับ
ยี่สิบเก้าอืม
ครับผมครับ
ส่วนพันตำรวจเอกนนเนนกับพลตำรวจตรีททงสองสองนายนั้นล่ะครับ
อืมผมยังไม่เห็นชื่อนะครับอันอันนี้ไม่ไม่ทราบข้อมูลยังไง
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
แต่แต่มันแวบๆอยู่ในสำนวนไหมครับมีเส้นเงินบางเส้นแวบๆเฉียดเฉียดไปไหมฮะ
อ่าอันนี้ต้องต้องขอดูในสำนวนอีกทีฮะ
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพันตำรวจเอกกับพลตำรวจตรีเราพักไว้ก่อน นาทีนี้เราว่ากันด้วยเรื่องร้อยตำรวจเอกกับพันตำรวจตรีเอาไว้ก่อนก็แล้วพันตำรวจตรีเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ
อืมเอ๊ะตำรวจสองนายนี่มาเกี่ยวข้องไงอ่ะ
คือในคดีเก่าเนี่ยเขามีเส้นเงินไปพัวพันกับเว็บเว็บบัญชีชบาครับบัญชีชบาที่เป็นบัญชีของม้าที่เป็นเว็บพนัน
อ๋อ
อ๋อเป็นบัญชีม้าอืม
นะครับ ก็เลยถูกเรียกมาสอบครับ
อ๋อ อ๋อครับครับครับคดีเก่าค้ายานะครับ
คดีเก่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดครับที่
อ๋อใช่
ยา
ที่มีการ
ใช่
เสพติด
จับยาเสพติดปาร์ตี้
โอเคไ
สมคบ
ยา
อ้ไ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 อ้คดีเก่าก็คือค้ายานั่นแหละนะฮะมัน
อืม
ครับ
มีเส้นเงินไปพันกับชบาซึ่งอยู่ในเครือข่ายค้ายาโอ
ครับ
เป็นบัญชีม้าอืม
เค โอเค
ครับ
โอเคส่วนอ๋อเหรอฮะ อืมแล้วณัฐศักดิ์ดิทัศน์กับประพินวิทย์เขาเคยให้การในคดีเก่าไว้อย่างไรครับ
เคยให้การไว้มีคนมีมีรายหนึ่งให้การว่าเป็นเอเจนต์เว็บพนันฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดคือในในขณะนั้นน่ะในคดีหกสิบเนี่ยพนักงานสอบสวนชุดเดิมเนี่ยท่านท่านตั้งประเด็นในการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดว่าสมคบยาเสพติดฟอกเงินเกี่ยวกับยาเสพติดไหมแล้วทุกคนที่มีเงินพัวพันกับบัญชีชบาเนี่ยจะถูกเรียกมาถามว่าเงินที่คุณโอนไปพัวพันกับชบาเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
โอนด้วยเรื่องอะไร
ครับ
แต่ละคนก็จะให้การแตกต่างกันไปแล้วแต่จะให้แต่มีตำรวจท่านหนึ่งเนี่ยหนึ่งในสองเนี่ยให้การว่าเป็นเจ้าของเป็นเอเจนต์เว็บพนันเอเจนต์คือตัวแทนที่ไม่ใช่เจ้าของเว็บนะฮะเป็น
เป็นตัวแทนเหมือนกันรายหนึ่ง
รับทรัพย์มาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปทำการตลาดต่อประมาณนี้ครับ
ครับ
อืม
ครับครับอ๋อ ณัฐศักดิ์ดิทัศน์พงศ์พิพัฒราภาคินคนนี้เขาบอกว่า
เคย
เขาเป็นเอเย่นเว็บพนัน
บอกเป็นเอเย่น
เคยเป็นหรือยังเป็นอยู่
ในขณะนั้นเขาบอกว่าเคยเป็นครับในขณะนั้นที่ที่อ่านคำให้การนะผมไม่ได้เป็นคนสอบในคดีนั้นนะแต่อ่าน
เคยเป็น โอเคเข้าใจเข้าใจ
แล้วมี
จากคำให้การเก่าเขา
เขาบอกว่าเขาเคยเป็น
แล้วมีเส้นเงินด้วยใช่ไหมคะที่พัวพันชัด
ใช่ครับ ที่ถูกเรียกมาเพราะเส้นเงินพัวพันนี่แหละถึง
เออมันมีเส้นเงินด้วยอืม
ถูกเรียกมาสอบ
เคยเป็นเอเย่นเว็บพนันแล้วมาเป็นตำรวจได้อย่างไร
<laughs> อันนี้ผมไม่ทราบอ่ะ
ณัฐศักดิ์ดิทัศน์ปัจจุบันนี้อยู่ตำรวจไซเบอร์ใช่ไหม
อ่าไม่แน่ใจนะครับแต่ผมออกหมายเรียกไปที่ที่ภูมิลำเนาที่ภาคสองแล้วนะครับ
อ๋อที่ภาคสองที่ชลบุรีใช่ไหม
ครับผม
โอ้ห้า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 อ๋อคนนี้เป็นลูกอดีตผู้การนี่โอเคจำได้แล้วประพินวิทย์เขาให้การไงฮะประพินวิทย์
ประทินวิทย์ในคดีเก่านี้ยังไม่มีการให้การนะฮะไม่เจอคำให้การเขานะครับ
ยังไม่เจอ
แต่มีเส้นเงินโยงครับ
มีเส้นเงินโยงแต่ไม่
อืม
ใช่ครับ
เจอคำให้การเว้นได้อย่างไรลูกชายของพลตำรวจโทจิติรอดบางอย่างยังไม่ถูกเรียกสอบได้อย่างไรครับในเมื่อมันมีเส้นเงินพันไปถึงอ่ะ
อันนี้ต้องอันนี้มันอยู่ในคดีเก่าครับผมไม่ใช่คณะตำรวจชุดชุดเก่าแต่ว่าชุดใหม่เนี่ยเราเราต้องไล่สอบอย่าง
อ่า อ่า
ไล่สอบหมด
เมื่อ
โอเคโอเค
สอบใหม่หมดใช่ไหมคะสอบเพิ่ม
อ่าอย่างอย่างเมื่อคืนนี้ท่านอธิบดีสุริยาโทรมากำชับเรื่องนี้ว่าให้สอบสวนอย่างเด็ดขาดรวดเร็วแล้วก็ถ้าอะไรเกี่ยวข้องดำเนินการให้ให้ถึงที่สุดให้หมดครับ
โอเค โอเคโอเคผมเข้าใจว่า คดีฟอกเงิน เว็บพนัน เลขที่คดีพิเศษ แปดทับหกหก มีสรรพากรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ
มีใครนะครับ
มีกรมสรรพากรมาร่วมในการสืบสอบด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ครับคืออย่างเงี้ยฮะประเด็นเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งประเด็นว่าเป็นเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวเราดูเรื่องพนันออนไลน์เรื่องฟอกเงินแล้วก็ใครที่มีรายได้มีเงินเข้าที่เป็นเงินได้พึงประเมินที่ควรจะต้องเสียภาษีตามประมวลรัษฎากรเนี่ยเราจะส่งสรรพากรให้ประเมินภาษีด้วยครับ
โอ้โหเท่าที่ผมเช็ค record นะพงศิริ
อ๋อให้ประเมินภาษี
พงศิริหรือบอสตาน
ครับ
ไม่ได้ยื่นภาษีเป็นเงินต้อง สองสามร้อยล้านเขาทำธุรกิจอะไรขาดส่งภาษีต้องเป็นหลักหลายร้อยล้านขนาดนั้นเขาทำอะไรคนนี้เขาทำธุรกิจอะไรฟุตบอลไม่มีทางปั่นเงินได้ถึงขนาดนั้น
นั่นแหละ นั่นแหละครับที่เขาต้องตอบเรานั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาต้องตอบเราเพียงแต่เมื่อวานเนี่ยเราจะถามเขาแค่ประเด็นแรกว่าจะยืนยันตามคำให้การเดิมที่เคยให้ไว้ในคดีหกสิบไหม
อ๋อโอเคเขาอ้างในคดีหกสิบเขาอ้างว่าเป็นเรื่องการยืมเงินกันอะไรกันประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
อ๋อเพราะมันมี
อ้างว่าเล่นพนันครับอ่านที่ที่อ่านอ้างว่าเล่นพนันเงินที่ไปพัวพันกับชบาอ้างว่าเล่นพนัน
อ๋อเป็นการเล่นพนันไม่ใช่เล่นยาเล่นพนัน
ครับครับครับ
คำว่าเล่นพนันหมายความว่าเขาเป็นคนแทงหรือเป็นคนรับแทงฮะที่เขาให้การไว้คดีเก่า
เป็นคนแทงฮะเป็นคนเล่นนะเป็น
เป็นคน
อ๋อเป็น
ผู้เล่นนะ
เล่นไงไปเล่นไงแล้วโอนเงินใช่ไหมอืมเป็นคน
คนเล่นเหรอ อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เล่นอืม
โอเคโอเคโอเค
อ้างว่าเป็นคนเล่นไปเล่นพนัน
ส่วนชบาเขารับเขาเขารับสารภาพไหมว่าเขาเขาเป็นม้าของของของบัญชียาหรือ
เขาให้
หรือเป็นเป็นเป็นม้า
อ่า
ของ
ของไอ้บัญชีเอ่อ
พนันออนไลน์
พนันออนไลน์
คือบัญชีม้าเหมือนชบาเนี่ยบัญชีม้าทั่วไปจะจะให้การในลักษณะว่ามีคนมาจ้างเปิดแต่ไม่ทราบว่า
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อจ้างเปิดเฉยไม่รู้ว่า
คนที่เปิด
โอเค
เป็นอะไรใช่ไหม
บัญชีเขาทำอะไร
โอเค
ไม่รู้เป็นอะไรแต่จ้างเปิดอืม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ครับ
ค่ะ
deadline จากท่าน อธิบดี ดี เอส ไอ deadline จะต้องสรุปได้ภายในเมื่อไหร่ครับ
เรื่องสรุปนี้ท่านท่านไม่ได้กำชับแต่ต้องให้คืบหน้าให้เร็วที่สุดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ
คนที่เกี่ยวข้องต้องต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดครับ
โอเค โอเคโอเคได้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวสรุปแล้วมาอัปเดตกันขอบคุณนะคะผอคะ
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 
ค่ะผอเคนะคะผอพงศธรอินอำนวยเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ค่ะ